เกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นฮะยาน SpaceX นะครับเกือบชนวัตถุปริศนากลางอวกาศนะครับหวิดปะทะขณะ ไปสถานี ISS สื่อต่างประเทศนะครับเผยเหตุการณ์ระทึกวัตถุบินไม่สามารถระบุเอกลักษณ์พุ่งเฉียดยาน SpaceX ระหว่างเดินทางมุ่งหน้าสู่อวกาศนะครับนานาชาติ ISS ซึ่งเป็นสถานีอวกาศ ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นบรรดามนุษย์อวกาศนะครับที่อยู่ภายในยานได้รับการแจ้งเตือนให้พร้อมรับมือนะครับซึ่งพบว่าเป็นซากเศษซากอวกาศถูกพบขณะมันกำลังมุ่งหน้า พุ่งเข้าชนยาน SpaceX ราว 12 นาทีนะครับเริ่มเข้าสู่ภารกิจ แต่หลังจากนั้นอีกราว 6 ชั่วโมงต่อมามนุษย์อวกาศอีก 4 คนก็รับการแจ้งเตือนให้รัดเข็มขัดและพร้อมรับมือวัตถุ อันที่ 2 แต่ก็รอดมาได้